ตั้งแต่ที่ผมเกิดมา ผมก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่สะสมผมให้เป็นอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ผมนั้นอยากจะเป็นนักมวยที่แข็งแกร่งและเอาชนะทุกคนให้ได้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ฮะ กับใน map แนวต่อสู้อีกแล้วนะครับผม map แนวนี้เล่นยังไงก็ไม่เคยชินสักที <laughs> แต่แบบนี้มีเรื่องราวอยู่นิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากเป็นอีกหนึ่ง map ที่ผมไปเห็นใน TikTok แบบเยอะมากนะที่คนเขาเล่นกัน ซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินผ่านหูผ่านตามาบ้างแหละ ที่เพลงเนี่ยจะมีทำนองประมาณว่าตืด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 อะไรประมาณเนี้ย <laughs> ก็ได้ยินผ่านๆมาเหมือนกัน เอาเป็นว่ามันก็คือ map นี้นั่นเอง นี่ฮะ สนามมวยมีการแข่งขันที่เยอะมากๆนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูที่พวกนี้กันดีกว่าฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพวกไอ้นี่นะ หุ่นรองหรือหุ่นกระสอบทรายก็ได้แล้วแต่จะเรียก ก็ไว้ทดสอบหรือว่าซ้อมการต่อสู้นั่นแหละครับ ซึ่งผมจะลองสักหมัดดูนะจึ๊บ เอา เอ๊ะทำไมไม่ได้ อ๋อ ผมปิด PVP อยู่ มาสิ ลองดูหน่อย ตึ๊บ นี่ได้แล้วได้แล้ว เห็นไหม รูปแบบของการต่อสู้เนี่ยก็ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ กดแค่ไม่กี่ปุ่มเอง รูปแบบการต่อยเนี่ยก็กดที่เมาส์ก็ได้นะครับ หรือว่ากดที่แป้นพิมพ์ก็ได้ จริง ๆ ก็มาดูที่ตรงนี้ก็ได้ฮะ ว่ามันมีปุ่มตั้งค่าอะไรบ้างเนาะ ให้กดมาที่รูปฟันเฟืองด้านบนตรงนี้นะครับ กดเข้ามาแล้วก็กดตรงนี้ฮะ ตั้งคีย์ลัด มันก็คือการตั้งปุ่มนั่นแหละ กดเข้าไปนี่เห็นไหมจริงๆ ไอ้ dash แล้วก็บล็อกเนี่ยจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ แต่ว่าผมไปปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับรูปแบบการเล่นของผมแล้วกัน ประมาณนี้ยังไงก็ลองไปปรับกันดูเนาะ จริงๆ ผมก็คงไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าผมได้ลองเข้ามาเล่นแล้วนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวดูที่แท็บกันฮะ นี่ยังไม่เห็นผมนะ เพราะว่าเราคนเก่งๆนี่เพียบเลย <laughs> ดูดิ โอ้โหผมอยู่นี่ <laughs> โอ้จะไปชนะใครได้บ้างเนี่ย คือจริงๆ ก็เน้นฝีมือระดับหนึ่งนะแบบนี้ เพราะถึงแม้มันจะมีรูปแบบการต่อสู้ที่มีหลายแบบก็ตาม แต่ว่าก็ต้องพึ่งฝีมือกันค่อนข้างเยอะเลย ถึงผมจะเป็นระดับท้ายๆก็ตามนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ยอมแน่นอน อ่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูส่วนนี้สักนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากผมได้หมุนอะไรสักอย่างมาก่อนเข้าเกมนี่แหละ เข้าไปที่ร้านค้านะครับ โอ้โห อันนี้ไม่ใช่ Robux ใช่ไหมอ๋อเงินในเกมตกใจ นึกว่า Robux โคตรเยอะเลย แล้วทำไมภาพมันแตกๆกันเนี่ยนี่หรือมันแตกอยู่แล้ว ไม่ใช่มั้งผมคิดว่ามันช่างมัน map ดูซิ map ผมก็ว่าอยู่ว่า map นี่มันคืออะไร ก็คือเปลี่ยน map ไปเลยใช่ไหมใช้เงินนะครับ เงินในเกม คลังสินค้าล่ะ ก็คืออุปกรณ์ของเราทั้งหมด รวมทั้ง map ต่อยท่าทางอะไรพวกนี้ด้วยอ่ะร้านค้าก็ไม่น่าจะมีอะไร เดี๋ยวเรามาดูที่สไตล์การต่อสู้กันดีกว่าฮะ สไตล์การต่อสู้ก็จะมีระดับของมันด้วยนะครับ Uncommon หายาก Mythic Legendary มีสไตล์อะไรบ้างเนี่ย Legendary Hitman โอ้โหโหโหโอ้เพียบเลยแฮะ โอ้เยอะมากนะครับ ที่ไม่รู้จักสักอย่าง <laughs> โอเคมาผมได้หมุนมา2อันนะก่อนเข้าเกมแล้วมันอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไง spin ที่เหลือผมมี7เลยอ่ะเนี่ยอุ้ยเยอะจัดเราสามารถกดข้ามการหมุนได้แล้วก็ซื้อ spin ซื้อ spin นี่คืออะไรเอ่ยซื้อ spin ลองกดมาสักอันสิผมว่า Robux แน่นอนไงเอามาหมุนมาก่อนเลยนะฮะ1อันได้อะไรเอ่ยขอแบบดีๆหน่อยผมเห็นแต่เขียวกับฟ้ามีม่วงฉลับมาตีสหนึ่งนะครับแต่ดูแล้วน่าจะได้เขียวนะ นั่นไงชนนะครับชนนี่คือสไตล์อะไรเนี่ยชนชนชนไหนเนี่ย smash อ่ะหมุนมาหมุนเอาหมุนจนกว่าจะได้อันที่ดีกว่า uncommon อ่ะขอแค่นี้เลยได้ พื้นฐานอันนี้อันเดิมเลยนี่โอ้บะอ๋อด้านซ้ายนี้คือสไตล์ที่เราสามารถเก็บได้ครับแต่ว่าเก็บได้แค่ช่องเดียวก็คือถ้าผมกดสุ่มมาอันนึงเนี่ยมันก็จะทับไอ้ช่องเก่าทันทีถ้าอยากเปลี่ยนช่องก็ต้องซื้อด้วย Robux อ่ะหมุนมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับจนกว่าจะได้อันที่ดีกว่า uncommon อ่ะ อุ๊ย เฮ้ยเฮ้ยปืนลูกซองด้วยความสามารถที่ไม่เหมือนใครที่ทำให้คุณสามารถโยน jab ก็คือหมัดที่ต่อยไปด้านหน้าตรงๆปะที่เหมือนแยบแยบอะไรประมาณนี้ได้อย่างรวดเร็วราวกับว่ามือของคุณเป็นปืนกระสุนปืนลูกซองและสถิติที่โค้งมนของคุณเป็นอัจฉริยะที่แท้จริงอย่างไรก็ตามราคาที่ต้องจ่ายสำหรับความสามารถของคุณคือกรามแก้วที่อ่อนแอมากที่จะตอบโต้ความเสียหาย Ultimate Target Practice อ่ะช่างมันเดี๋ยวเราไปลองเชิงสไตล์ใหม่กันดีกว่าดูซิรูปแบบการตั้งการ์ดเหมือนกันนะครับตัว R นี่คือ Ultimate ปะตัว R นี้น่าจะ Ultimate นะเดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งตัว R เอาตัว R ไม่ใช่ Ultimate นี่เป็นความสามารถนะครับสุดยอดสุดยอดนี่คือ Ultimate กดตัว Q เอ๊ะก่อนหน้านี้พื้นฐานไม่น่าจะมีตัว R นะลองสิตึ๊บนี่ไงโอ้เป็นหมัดแยบอย่างนี้นะครับต่อยไปด้านหน้ารัวๆเนาะมี cooldown ด้วยฮะใช้ต่อเนื่องไม่ได้โอ้แสดงว่าใครที่ได้ระดับสูงๆก็มี skill พวกนี้ดิโอ้โหโกงเลยเนี่ยลองต่อยแบบปกติสิจึ๊บ อ๋อ ก็เหมือนกันนะครับแต่เหมือนจะดูต่อยเร็วขึ้นนะหรือก็เหมือนกันนั่นแหละนะ <laughs> กดตัว R มาจึ๊บโอ้มีก่อนที่จะต่อยออกไปเนี่ยเหมือนมีง้างไว้ด้วยนะครับง้างไว้สักพักหนึ่งเลยโอเคมาผมพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเล่นกันเลยดีกว่าก็หวังว่าจะเจอคู่ต่อสู้ที่เป็นมิตรนะไม่หยาบคายเนี่ยคนนี้คนหนึ่งมาเอาเลยเอาเลยพร้อมเสมอ <laughs> อุ้ยทำไมเชิงมวยเขาแปลกๆเหมือนเชิงมวยที่ผมเคยเห็นใน TikTok ยังไงไม่รู้อุ้ยผมปรับคีย์ลัดใหม่ดีกว่าผมยังตั้งสติไม่ค่อยได้ต้องค่อยๆ แตกแตกแตก อุ้ยอุ้ยอุ้ยลืม จึ๊บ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 โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ต้องตั้งสตินะครับผมคิดว่าเขาน่าจะลองเชิงอยู่นะคิดว่าน่าจะลองเชิงอยู่ต้องใจเย็นอุ้ยจนได้จนได้ จึ๊บปุ๊บ เฮ้ยคนละหมัดคนละหมัดใจเย็นใจเย็นมา มา อุ๊บ เฮ้ยหลบได้จึ๊บจับจึ๊บจับจึ๊บจับ skill ตึ๊บตุ้ม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ดูหลอดสีฟ้าด้านบนด้วยนะครับอย่าให้มันหมดนะไม่งั้นเราจะเหนื่อยถ้าเหนื่อยนี่ซวยลำบากเลยนะอุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนอุ้ยเขาเข้ามาเองเขาอุ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอเคใจเย็นใจเย็น จุ๊บอุ้ยเหนื่อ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 ยนี่อันตรายนะครับ ใจเย็นใจเย็น โอ้กว่าจะโดนกว่าจะโดนกว่าจะโดน เข้ามาเข้ามาเออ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 มีเจมีเจมีเจ เอ้ยเอ้ย มอนเมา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 หมัดเมาหมัดเมื่อกี้นี้เมาหมัดปึ๊บปึ๊บ ตึงตึงพอดีไม่ค่อย ได้ใช้อันใหม่สักเท่าไหร่ เฮ้ย จนได้จนได้จนได้พลาดแล้วผมพลาดแล้วผมพลาดแล้วอู้ ผมไม่น่ารีบใช้ ultimate เลยมันลนไปหน่อยมันลนไปหน่อย จนได้นี่ไงผมว่าแล้วเขารอโล่ผมแตกก่อนฮะแล้วก็ใช้ skill ultimate เนาะ อุ้ยเอา โอเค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  โอเคโอเค อุ้ย โอ้โห อุ้ยเดี๋ยวผมน็อกเลยปะเนี่ยยังมีอีกรอบยังมีอีกรอบคือถ้าลงไปแล้ว3รอบเนี่ยจะแพ้เลยนะโดนน็อกเลยเนาะแต่เขายังไม่ลงไปเลยอ่ะ โอ้โหขอแค่ล้มได้สักรอบก็พอ คือคนนี้น่าจะเก่งจริงแหละผมน่าจะสู้ไม่ได้เพราะว่ารอบนี้คือรอบสุดท้ายแล้วที่ผมจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาดต้องขอตั้งสติแป๊บหนึ่งนะครับต้องเอาชัวร์ไว้ก่อน ผมจะไม่รอดแล้วผมจะไม่รอดแล้วผมจะไม่รอดผมจะไม่รอดแล้วไม่รอดไม่รอดไม่รอด เก่งจริงฮะคนนี้โอเคไหนลองดูซิว่า <laughs> ผมไม่เจอห้องที่สูสีหน่อยเหรอ ผมอยากเจอแบบที่พอสู้ได้อะอันเมื่อกี้นี้ก็ตึงมือเกินนะครับเล่นยากไปหน่อย ห้องนี้ใช้ได้ใช้ได้คนที่สูสีกับผมก็ค่อนข้างมีอยู่นะครับแต่ว่าเขาจะมาเล่นไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเจอใครบ้างแต่เล่นเล่นไปก่อนสวัสดีเพื่อนเล่นไหมสักแมตช์ผมว่าไหนไหนขอลองดูชื่อดิ Death Note นี่ มาเพื่อนมาใครสักคนก็ได้โอเคเจอใครไม่รู้นะครับคนนี้นี่อยู่คนที่เท่าไหร่เนี่ยแป๊บหนึ่งดูไม่ได้ซะด้วยเดี๋ยวเล่นก่อนว่าทำไมเพื่อนมาแบบสไตล์แปลกๆแล้วผมได้เจออีกแล้วใช่ไหมเนี่ย มาเต็มตัวนะครับเต็มตัวนะฮะคนนี้เหมือนเขาจะลองเชิงผมอยู่นะเดี๋ยวต้องใจเย็นต้องใจเย็นต้องหาจังหวะที่เพื่อนออกหมัดแล้วเราก็พุ่งเข้าไปจังหวะนั้นนั่นแหละน่าจะได้อยู่รอนะครับรอนะครับอึ๊บอุ๊ยโอ้โหผมได้ดันเข้าไปโดน คนละมาดคนละมาดเชิงมวยคนนี้เขาหนามากนะครับหนามาก ทำไมเพื่อนต่อยแรงจังอะผมต่อยไม่ค่อยแรงเลยดูดิฮะผมว่าผมก็สวนไปได้อยู่นะแต่ว่ามันไม่ค่อยแรงไงก็ไม่รู้ดูเพื่อนต่อยเรานี่ลดเป็นน้ำเลย ได้อยู่จังหวะเคาน์เตอร์นี่น่าจะลดเยอะอยู่นะครับจังหวะ dash นี่ก็กินพลังงานเหมือนกันนะต้องใจเย็นอย่าให้ dash หมด เคาน์เตอร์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 นี่ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่ามันใช้จังหวะไหนจังหวะที่เพื่อนง้างหมัดแล้วเราง้างหมัดได้เร็วกว่าอย่างนี้เหรอค่อยว่ากันอุ๊ย แม่มีเล่นท่ามีเล่นท่า จึ๊บนะ จึ๊บนะ <laughs> เล่นหน่อยเล่นหน่อย เราหน่อยดิเพื่อนเดี๋ยวมันก็ไม่จบกันหรอก <laughs> เพื่อนน่าจะเป็นแบบฝ่ายตั้งรับแน่นอนฮะไม่ค่อยเข้ามาบุกเท่าไหร่ เคาน์เตอร์ได้เคาน์เตอร์ได้สวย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 โอ้ยต้องใจเย็นต้องใจเย็นต้องใจเย็น ได้อยู่ได้อยู่คือจังหวะแบบเมื่อกี้นี้นี่มันค่อนข้างเข้ายากนะครับต้องหาจังหวะให้พอเหมาะแล้วก็ระยะที่ใกล้ๆกันด้วยอุ้ยเคาน์เตอร์ได้เคาน์เตอร์ได้แตกแล้วแตกแล้วสวยสวยอุ้ยผมเมาหมัดเมาหมัดจนเหนื่อย โอ้โห พอดีเป๊ะ พอดีตอนที่ผมไม่ได้กดตั้งการ์ดเลยพอดีแบบเป๊ะๆมาไม่ยอมไม่ยอม เหมือนเพื่อนมีง้างหมัดอะผมว่าถ้าง้างหมัดเมื่อกี้นี้มันน่าจะแรงโอเคโอเคได้อยู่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 ผมจะเน้นแบบต่อยถี่ๆแล้วกันนะครับไม่เน้นแบบจังหวะวูบวาบอันตรายไป มาอุ้ยจะหมดจะหมดจะหมดมันอยู่ที่จังหวะสวนเลยฮะว่าใครจะสวนกลับได้ก่อนเลือดลดน้อยมากเลยผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกับที่สไตล์เปล่านะมา ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว skill ulti แบบเขาได้เล่นบ้างแล้วรอจังหวะนี้มานาน เอ้ย มาเพื่อนมาคือผมแล้วก็เขาเนี่ยลงไปแล้วกันคนละรอบนะครับแต่ว่าเพื่อนนี่ค่อนข้างได้เปรียบตรงด้านเลือดนิดหนึ่งนะครับ โอเคโอเคผมค่อนข้างจับจังหวะได้นิดหนึ่งละจังหวะที่เพื่อนง้างเนี่ยเหมือนจะเน้นง้างเป็นหลักเลยนะแบบใช้จังหวะง้างค่อนข้างบ่อยและตรงจังหวะง้างเนี่ยแหละที่ผมจะได้สวนเนาะนี่ไงนี่ไงไอ้จังหวะง้างเสร็จเนี่ยไอ้จังหวะง้างเสร็จเนี่ยแต่ก็ยากอยู่ดีนะอุ้ยอุ้ย เลือดผมนี่จะหมดจะหมดแล้วใจเย็นมาค่อยๆค่อยๆคือผมต้องเล่นแบบระมัดระวังนิดหนึ่ง โอ้โหสวนไม่ทันฮะเฮ้ยออกหมัดช้าไปหน่อยอันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับ มารอบท้ายของผมนะของเพื่อนยังอีกเยอะ ของเพื่อนน่าจะเป็นสไตล์ที่ต่อยหนักๆนะครับของผมก็จะเป็นแบบเน้นรัวๆโอเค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 ผมว่าเขาจังหวะ dash ด้านข้างนี่น่าจะโอเคอยู่เดี๋ยวผมเน้นจังหวะ dash ด้านข้างดีกว่านะครับนี่ไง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 เห็นช่องเห็นช่องเห็นช่องโอเคโอเคโอเคนี่ไงนี่ไงเห็นช่องช่องโอเคโอเคต้องค่อยๆต้องค่อยๆ โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ulti ผมยังไม่มา ulti ผมยังไม่มาโอเคใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงโอเค โอ้ย ulti มาแล้ว โอ้โห สุดยอดสุดยอดไม่ทันนะผมอะผมก็กลัวโล่จะหมดด้วยเมื่อกี้นี้ อุ้ยโอ้โห สุดยอดสุดยอด คนเมื่อกี้นี้น่าจะคนนี้นะครับ นี่จำได้อยู่ชื่อ โหดมากโหดมากเก่งมากนะครับ โอเคครับทุกคนก็แม่ไม่รู้ทำไม เล่นหลังไมค์ชนะ แต่พอมาอัดคลิปไม่ชนะเลย ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีหน่อยตรงที่ไม่เจอคนหยาบคายนะครับ <laughs> คลิปนี้แค่อยากจะมาลองเล่นด้วย เพราะเห็นใน TikTok เนาะแล้วมันน่าเล่นดี ยังไงก็แล้วแต่คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับใครที่มีเทคนิคดีๆก็มาแชร์ในคอมเมนต์ได้นะครับเผื่อคนที่กำลังฝึกเล่นแมปนี้อยู่ก็จะได้มาอ่านกันได้เนาะโอเคไว้แค่นี้แล้วกันไว้เจอกันในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม